ระวังไตวายย้อนกินบักเฟืองหลายเด้อค่ะ บักเฟืองเนี่ยเป็นผลไม้ดีนะ เป็นรสฝาด มีฤทธิ์ทางยาเยอะแยะมากมาย แต่ว่ามีข้อสำคัญที่ต้องระมัดระวังคือ บักเฟืองเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีออกซาเลตสูง ออกซาเลตเนี่ยเมื่อกินเข้าไปหลายมากๆเนี่ย มันจะส่งผลให้เกิดนิ่วในไต แล้วอุดตันทางเดินปัสสาวะเกิดไตวายได้นะคะ อ้าว สรุปกินได้หรือบ่ได้นี่ นั่งกินอยู่เนี่ย กินได้ค่ะ ถ้าเจ้ากินเป็นตอนเป็นหน่วย มันก็กินโดนๆเทื่อกับแหนมเนืองมันสิเป็นหยัง แต่บางคนเนี่ย ถ้าอันตรายคือเอาบักเฟืองบักหลายหน่วย บัก 10 หน่วย 20 หน่วย มาปั่นกินแบบเนี้ย มันจะได้ปริมาณออกซาเลตหรือบักเฟืองที่หลายเกินไปแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเจ้ากินผักเป็นตอนเป็นหน่วยเป็นใบ กินส่ำนี้เจ้ากินได้จักหน่วย นี่บักเฟืองหน่วยหนึ่งก็กินบ่เบิดอยู่ แต่ถ้าคนเอาไปปั่นกินเนี่ยอาจจะอันตราย อาจจะเป็นนิ่วในไตจากออกซาเลตนะจ๊ะ คันผู้ใดกินบักเฟืองอยู่ พิมพ์คำว่าบักเฟืองลงมาในใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวมื้อหน้าหาสาระดีๆมาให้อีก กินได้ แต่อย่ากินหลายโพด บ่ต้องปั่นกินเด้อ